ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ พระเครื่องน่ารู้ กับ A Amulet Online ความรู้มีไว้แบ่งปัน พบกับผม Worapas Boonmun เรามาศึกษาสะสมอย่างรู้คุณค่ากันนะครับ
ในวันนี้ขอนำท่านมาพบกับ พระเครื่องที่มีพิธีพุทธาภิเษกที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ในสมัยรัตนโกสินทร์ พระ 25 พุทธศตวรรษ
เรามาทราบประวัติพระเครื่องกันก่อนนะครับ
พระ 25 พุทธศตวรรษ เป็นพระเครื่องที่สร้างในวาระการเฉลิมฉลอง 2,500 ปี แห่งพุทธศาสนา โดยนับจากวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานนะครับ มีการจัดงานเฉลิมฉลองกึ่งพุทธกาลที่พุทธมณฑลนะครับ ซึ่งก็ตรงกับ พ.ศ. 2500 ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ในงานเนี่ยจะมีการจัดพิธีที่ยิ่งใหญ่นะครับ มีการรวบรวมมวลสารจากทั่วประเทศนะครับ จากเกจิอาจารย์จากทั่วประเทศ แล้วก็มีการนิมนต์พระเกจิอาจารย์จากทั่วประเทศนะครับ มาร่วมพิธีพุทธาภิเษกเป็นจำนวนมากนะครับ และที่สำคัญอีกประการหนึ่ง ก็เป็นพระเครื่องนะครับที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ท่านได้เสด็จประกอบพิธีในการพุทธาภิเษกครั้งนี้ด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นพระเครื่องแห่งศตวรรษจริงๆนะครับ พระ 25 พุทธศตวรรษนะครับ มีการสร้างไว้ หลายเนื้อนะครับ มีทั้งเนื้อทองคำ เนื้อนาค เนื้อเงินนะครับ เนื้อชิน แล้วก็เนื้อดินนะครับ สำหรับองค์นี้เป็น พระพุทธ 25 พุทธศตวรรษเนื้อชินนะครับ ซึ่ง พุทธลักษณะนะครับเป็นพระ ปางลีลานะครับ ประทับ ลีลาบน ฐานบัวนะครับเนี่ยนะครับ มีการแกะแม่พิมพ์นะครับแม่พิมพ์เนี่ยมีความ คมชัดงดงามมากนะครับ แล้วถือว่าเป็นพระที่ สร้างจำนวนมากที่สุดนะครับเท่าที่เคยมี การสร้างพระเครื่องมานะครับ ในสมัยรัตนโกสินทร์ แล้วก็ได้รับความนิยม นะครับ ไม่เสื่อมคลายนะครับคือได้รับความนิยม สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเป็น พระเครื่องที่ เข้าถึงประชาชน มากที่สุดนะครับ พิมพ์หนึ่งของไทยนะครับ
ขอเชิญท่านศึกษาเจาะลึกเนื้อพระกันนะครับ
ครับขอเชิญท่านชมเจาะลึกเนื้อพระนะครับแล้วก็ชมรายละเอียดในพิมพ์ นะครับ พระพุทธ 25 พุทธศตวรรษนะครับเป็นพระเครื่องที่ มีพิธีพุทธาภิเษกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับในยุค รัตนโกสินทร์นะครับ จากอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับไม่มี พิธีไหนยิ่งใหญ่เท่านะครับ สำหรับ พระเครื่องนะครับจะมีลักษณะ พิมพ์นะครับที่ มีความคมชัดนะครับ งดงามมากนะครับ ท่านสังเกตนะครับ ลักษณะของการตัด นะครับของแม่พิมพ์นะครับ นะครับ จะมีความคมชัดมากนะครับ ถ้าเราดูจาก ด้านข้างนะครับ มิติด้านข้าง เราจะเห็นความคมชัดนะครับ ชัดเจนเลยนะครับ ซึ่งก็ เป็นผลมาจาก การเป็นพระปั๊มนะครับ ซึ่งก็มี แม่พิมพ์เนี่ยนะครับ ทั้ง ด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ท่านสังเกต ความคมชัดนะครับ ริ้วจีวรนะครับ ก็มีความคมชัดนะครับ แม้กระทั่ง ถึงเท้านะครับ เห็นเป็นนิ้วๆเลยนะครับ กลีบบัวก็เช่นกันนะครับ ก็สังเกตประการหนึ่งนะครับ ก็คือ จะมีกระแสของรัศมีนะครับ ที่กระจายออกจากองค์พระนะครับ ซึ่งก็เป็น ริ้วๆนะครับ ขีดขีดขีดเนี่ยนะครับ เราจะมองเห็นนะครับ กระจายอยู่ รอบๆองค์พระเลยนะครับ ขอบด้านข้างนะครับ ยก สูงขึ้นนะครับ เนี่ยนะครับ หากมองจาก ด้านข้างนะครับ ลักษณะของการตัดด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะครับ มีอักขระยันต์ ก็มีความคมชัดงดงามนะครับ อักขระยันต์ทุกตัวนะครับ เส้นสายเนี่ยมีความ คมชัดมากนะครับ นี่นะครับ ท่านลองชม เป็นรอยปั๊มที่ เป็นรอยกระแทกลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นมีความ งดงามชัดเจนทุกตัวนะครับ ที่ขอบของพระเครื่องนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเห็นรอยปลิ้นนะครับ เนี่ยนะครับ ขอบนะครับ จะเห็นรอยปลิ้นอยู่ นะครับสร้าง 2,500 นะครับ ปัจจุบัน 2,563 นะครับ โลหะก็มีความแห้งเก่านะครับ เซ็ตตัวแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ พระพักตร์คมชัดงดงามนะครับ องค์นี้ก็สภาพนะครับ ช้ำพอสมควรนะครับ นี่นะครับ ท่านลองดูความเรียบตึงของเนื้อโลหะนะครับ พระ 25 พุทธศตวรรษนะครับ เป็นพระเครื่องที่ทรงคุณค่านะครับ ในวันนี้นำมาให้ท่านได้ชมนะครับ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน หากท่านชื่นชอบนะครับ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์นะครับ กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดชมในตอนต่อไป ผมจะพยายามนำพระเครื่องที่ทรงคุณค่ามาให้ท่านได้ชมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
ท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จาก หนังสือคู่มือขุดกรุบนดิน เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นศึกษาสะสมพระเครื่อง หนังสือที่จะช่วยให้ท่านได้พบพระแท้และสะสมพระเครื่องได้อย่างมีความสุข หนังสือคัมภีร์ภาพพระเครื่อง6มิติ หนังสือเล่มแรกของโลกที่มีภาพพระทุกองค์ครบทั้ง6มิติ ศึกษาเจาะลึกได้ครบทุกมุมมอง หนังสือไตรภาคีพระลีลากำแพงเพชร หนังสือรวมสุดยอดพระเครื่องปางลีลาของเมืองไทย พระพุทธชินราชใบเสมา อมตะพระยอดขุนพล เรียนรู้เจาะลึกพระพุทธชินราชใบเสมา พระเครื่องที่เหมาะสำหรับผู้นำ ผู้ที่ต้องปกครองดูแลผู้คน ควรมีติดกาย นิตยสาร A Amulet Online Online Magazine สื่อกลางการปล่อยเช่าโชว์ของคนรักพระเครื่อง พระเครื่องกับนักบริหาร พระเครื่องแต่ละปางแต่ละองค์ มีนัยยะในการบริหารงานอย่างไร ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ เพื่อสร้างความสำเร็จที่มีประโยชน์ หนังสือคู่มือคนทำได้ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการประสบความสำเร็จ ผู้ที่ต้องการพัฒนาตนเองสู่ความสำเร็จ ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ เรียนรู้เรื่องราวมากมายในโลกกว้าง ผ่านโทรศัพท์มือถือ ท่องไปกับมือถือ นำชมพิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัย ชมผลงานศิลปินแห่งชาติ อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ อาจารย์ถวัลย์ ดัชนี และศิลปินแห่งชาติอีกหลายท่านในหนังสือเล่มนี้ครับ หนังสือโควิด-19 Time Lockdown Stay at Home New Normal มีความจริงที่เห็นต่างอย่างไร เราจะฝ่าวิกฤตนี้ไปได้อย่างไร ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ โควิด-19 Time Art on Earth ศิลปะบนพื้นโลก ที่รังสรรค์โดยธรรมชาติ มีความงดงามเพียงใด ดูได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ Art on Earth ท่องไปกับมือถือ ท่องไปกับมือถือ วัดพระศรีสรรเพชญ ร่วมชื่นชม ศิลปะ วัตถุ และสถาปัตยกรรมของไทย ที่วัดพระศรีสรรเพชญ มรดกโลก ที่ขึ้นทะเบียนโดยยูเนสโก เดินชมไปพร้อมกับผมนะครับ ที่วัดพระศรีสรรเพชญ หนังสือทุกเล่มวางจำหน่ายในรูปแบบอีบุ๊ก ผลงานที่กล่าวมาเป็นเพียงบางส่วน ท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากหนังสือต่างๆนะครับ โดย search ชื่อ Worapas Boonmun สามารถดาวน์โหลดและอ่านได้เลยครับ หนังสือทุกเล่มวางจำหน่ายในรูปแบบอีบุ๊ก
ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการมาโดยตลอด ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว จงประสบแต่ความสุข ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ